สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในวันนี้ พามาที่ร้าน Ariya Organic Place แห่งนี้ครับ เปิดบริการมา 8 ปี บรรยากาศภายในเป็นโทนสีขาวเขียว เน้นความเป็นธรรมชาติ ที่ Ariya Organic Place คือร้านอาหารของผู้รักสุขภาพ 100% ด้วยการสร้างสรรค์อาหารในแนว Raw and Vegan Food หลักๆ คืออาหารที่ไม่ใช้เนื้อสัตว์ คัดสรรวัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิกปลูกตามธรรมชาติ โดยมีทั้งแบบผ่านความร้อนที่อุณหภูมิไม่เกิน 42 องศาเซลเซียส และที่แบบต้องผ่านความร้อน แต่ยังคงคุณค่าของสารอาหารได้ครบถ้วน เพราะอาหารที่มีประโยชน์สูงจะมีส่วนช่วยในการปรับสมดุลของร่างกายครับ ซึ่งเมนูที่ Ariya Organic Place จะส่งมาต้อนรับกูรูอาหารคุณหรีดและพิพันธ์ในวันนี้ จะเป็นประสบการณ์ใหม่ของอาหารสุขภาพชั้นเลิศที่มีรสชาติอร่อย เอาใจคนรักสุขภาพทุกคน จะเป็นเมนูอะไรบ้าง ตามคุณหรีดไปกันเลยครับ
ขณะนี้นะคะหรีดอยู่ที่ Ariya Organic Place ชั้นหนึ่งอาคาร Q House ลุมพินีนะคะ อยู่กับคุณชรีพันธ์เทียมรัตน์หรือหมอนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดี
หรีดมาอยู่ที่คลินิก ปรับโครงสร้างและกระดูกเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับอาหารด้วยอ่ะคุณหมอบอกหน่อยสิคะ
เราทำเนี่ยขึ้นมาเพื่อสนับสนุนในเรื่องของปรับโครงสร้างร่างกาย เพราะว่าในการปรับโครงสร้างร่างกาย หรือว่าดูแลเรื่องกล้ามเนื้อและกระดูกเนี่ยเราก็ต้องดูแลในเรื่องของอาหารด้วย
ประเภทที่หนึ่ง
เป็นอาหารประเภท raw food ไม่ผ่านความร้อนเกิน 42 องศาเซลเซียส
เมนูอะไรบ้างคะ
วันนี้เราจะมานำเสนอผัดไทยที่ไม่ผ่านความร้อน ซึ่งจะคงคุณค่าของวิตามินแล้วก็เอนไซม์ไว้ เส้นเราก็จะไม่มีเส้นจันทร์หรือที่ทำมาจากแป้ง
เราใช้อะไรมั่งเราใช้ผัก
ผักสลัด แครอทแล้วก็ซูกินี่ มะพร้าวอ่อน
นี่คือทางเลือกหนึ่งที่คุณควรจะมาลองชิม ทางเลือกที่สอง
ประเภท vegan food อาหารที่ผ่านความร้อนได้และมีการปรุงแต่งด้วยน้ำร้อนได้ด้วย วันนี้นำเสนอข้าวบาเล่ยำสมุนไพร
โอ้
หอมไปด้วยมะกรูดตะไคร้พริกขี้หนูนิดๆ
คือพูดง่ายว่าจานนี้ครบเลย ถ้าคุณไม่สัมผัสด้วยตัวเอง คุณก็จะไม่รู้เลยว่ามันอร่อยเลิศจริงหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่า ความอร่อยต้องการันตีว่า อร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Ariya Organic Place ตั้งอยู่ที่ถนนสาทรใต้ ภายในอาคาร Q House ลุมพินี โซนไลฟ์เซ็นเตอร์ชั้นหนึ่งครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ เพราะอร่อยอย่างเดียวไม่พอ ถ้าเป็นคุณหรีดต้องอร่อยเลิศเท่านั้นครับ
เคล็ดลับอาหารเพื่อสุขภาพในวันนี้นะคะ ประโยชน์ของอัลมอนด์นั้นมหาศาล แต่มีข้อแม้ว่าอัลมอนด์นั้นจะต้องเป็นอัลมอนด์ธรรมชาติ ประโยชน์อันดับที่1คือบำรุงหัวใจ 2. ลดความอยากอาหาร ซึ่งหลีเชื่อว่าทุกท่านกำลังนั่งฟังเลยว่า ฉันจะลดน้ำหนักของฉันได้อย่างไร นั่นคืออัลมอนด์เลย วิธีการทำน้ำนมอัลมอนด์ที่จะสามารถมาทำเป็นน้ำสลัดได้ คุณจะต้องนำอัลมอนด์ผสมกับน้ำแล้วไปปั่น บีบเลยนะคะ เหมือนคั้นกะทิ ท่านก็จะได้น้ำนมอัลมอนด์ที่อร่อยเลิศ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อร่อยเลิศค่ะ